เรามาสรุปกันต่อให้ครบทุก quadrant นะคะนักเรียน อ่ะ ทีนี้ ถ้าเซตานะคะเป็นมุมที่อยู่ใน quadrant ที่หนึ่งนะคะพายลบเซตาเนี่ยก็จะอยู่ในพายส่วนสองลบเซตาก็จะอยู่ใน quadrant ที่หนึ่งพายส่วนสองบวกเซตานี้นะคะก็จะอยู่ใน quadrant ที่สองนะคะสามพายส่วนสองลบเซตาจะอยู่ใน quadrant ที่สามและสามพายส่วนสองบวกเซตาจะอยู่ใน quadrant ที่สี่นะคะทีนี้เวลาที่เราจะหาค่าเนี่ยเราก็ยึดหลักว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเทียบกับแกนตั้งนะคะค่าของไซน์ cos จะสลับเป็นคู่โคฟังก์ชันทันที เครื่องหมายนะคะจะใส่ตาม quadrant ถ้าเป็น quadrant ที่หนึ่งก็บวกบวกบวก quadrant ที่สองนะคะก็เป็นลบบวก quadrant ที่สามก็เป็นลบลบ quadrant ที่สี่ก็เป็นบวกลบนะคะ แต่ทีนี้ นะคะถ้ามันยุ่งยากเนาะครูมี trick ในการจำมาให้นักเรียนก็คือให้ดูฟังก์ชันซ้ายมือนะคะดูฟังก์ชันซ้ายแล้วใส่เครื่องหมายขวานะคะถ้านักเรียนกลัวสับสนนะดูฟังก์ชันซ้ายแล้วใส่เครื่องหมายขวาทำยังไงนะคะก่อนอื่นเราต้องรู้ก่อนว่าเซตาของเราเมื่อเราตัดรอบแล้วเนี่ยเขาอยู่ใน quadrant ใดอย่างเช่นพายส่วนสองลบเซตาเรียนบอกครูว่าอยู่ใน quadrant ที่หนึ่งค่ะถ้า quadrant ที่หนึ่งก็เป็นไงคะบวกกับบวกดูฟังก์ชันซ้ายแล้วใส่เครื่องหมายขวาคืออ่ะ ไซน์ไซน์เนี่ยไปคู่กับอะไรอยู่แล้วคู่โคฟังก์ชันก็คือ cos เพราะว่าการตัดรอบนี่เป็นพายส่วนสองลบเซตาเนาะ cos เซตาดูฟังก์ชันซ้ายก็คือเนี่ยดูว่าไซน์เนี่ยอยู่อยู่ใน quadrant ที่หนึ่งเนี่ยไซน์เป็นบวกหรือเป็นลบนะคะ quadrant ที่หนึ่งเป็นบวก cos ก็จะเป็นบวก เข้าใจไหมคะ cot อยู่ใน quadrant ที่หนึ่งเป็นบวกต่อไปก็จะใส่เครื่องหมายตรงนี้ก็คือเป็นบวกเนาะอ่ะ quadrant ที่หนึ่งมันไม่มีปัญหาอยู่แล้วอ่ะเติมให้ครบก่อนนะคะ cot ก็จะคู่กับ tan เซตาเนาะ cos ก็จะไปคู่กับ มีค่าเท่ากับไซน์เซตา sec ก็จะเท่ากับ cosec เซตา tan ก็จะไปคู่กับ cot ของเซตานะคะ cosec ก็จะเท่ากับ sec ของเซตานะอันนี้ยังไม่ชัดนะดูฟังก์ชันซ้ายใส่เครื่องหมายขวามาดูข้อสองน่าจะชัดขึ้นนะคะ ข้อที่สองพายส่วนสองบวกเซตานี้ตก quadrant ที่ สองเครื่องหมายลบบวกอ่ะดูฟังก์ชันซ้ายใส่เครื่องหมายขวาคือโจทย์เป็นไซน์คู่ที่เท่ากับมันก็จะเป็น cos ของเซตานะคะไซน์อยู่ใน quadrant ที่สองเป็นบวกไซน์อยู่ใน quadrant ที่สองเป็นบวกดังนั้นค่าที่ได้ก็จะเป็นบวกด้วยคือใส่เครื่องหมายบวกตรงนี้ค่ะนักเรียน ใส่เครื่องหมายบวกตรงนี้ก็คือไม่เขียนเนาะเอาทีนี้ไปดู cot บ้าง cot ก็จะคู่กับ tan cot ใน quadrant ที่สองนะคะ cot คือ cos ส่วนไซน์ cos ส่วนไซน์เป็นลบ tan ก็จะติดลบด้วยนี่คือการดูฟังก์ชันซ้ายใส่เครื่องหมายขวาอ้าว cos จะมีค่าเท่ากับไซน์เซตาดูฟังก์ชันซ้ายคือ cos ใน quadrant ที่สองเป็นลบดังนั้นเขาก็จะเท่ากับ ลบไซน์เซตาแบบนี้ค่ะนักเรียน sec ไปเท่ากับ cosec เซตานะคะ sec คือหนึ่งส่วน cos หนึ่งส่วน cos เป็นลบนะคะ ดังนั้นใส่เครื่องหมายขวาตรงนี้ก็จะเป็นลบนะคะ เข้าใจไหมอ่ะดูต่อ tan ก็จะไปเท่ากับ cot เซตา tan ติดลบแน่นอน cot ก็จะติดลบด้วย นี่คือการดูฟังก์ชันซ้ายคือดู tan tan อยู่ใน quadrant สองติดลบ ดังนั้น cot ก็จะติดลบนะคะ ต่อไป cosec cosec ก็จะเท่ากับ sec เซตา cosec หนึ่งส่วนไซน์หนึ่งส่วนไซน์เป็นบวกนะคะหนึ่งส่วนไซน์เป็นบวก ดังนั้น sec ก็จะเป็นบวกด้วยนะคะอ้าวสามพายส่วนสองบวกเซตา quadrant ไหนนี่ครูสลับนิดนึงสามพายส่วนสองบวกเซตา quadrant ที่ สี่ค่ะ cos บวกไซน์ลบอ่ะได้เลยคะ quadrant ที่สี่ไซน์เป็นลบหรือบวกไซน์เป็นลบนะคะ ดังนั้นก็จะได้เป็นลบ คู่โคฟังก์ชันก็คือ cos เซตาแบบเนี้ย cos ใน quadrant ที่สี่เป็นบวกก็จะได้เป็นบวกแล้วก็ไซน์เซตาโอเคไหมคะ cot ก็จะคู่กับ tan cot ใน quadrant ที่สี่เป็นลบก็จะได้ลบ tan เซตา sec คู่กับ cosec cosec เซตา sec คือหนึ่งส่วน cos quadrant ที่สี่ หนึ่งส่วน cos เป็นบวกนะคะ เป็นบวก sec เป็นบวกก็จะได้เท่ากับค่าของ cosec แต่เป็นบวก โอเคนะ ต่อไป tan tan เท่ากับ cot tan ใน quadrant ที่สี่เป็นลบก็จะได้ลบ cot นะคะ cosec เท่ากับ sec เซตาอ่ะไปดูเครื่องหมาย cosec คือหนึ่งส่วนไซน์หนึ่งส่วนไซน์คือหนึ่งส่วนลบเป็นลบ ดังนั้นก็จะเท่ากับลบ sec เซตานั่นเองนะคะอ่ารูปสุดท้าย รูปแบบสุดท้ายนะคะก็คือสามพายส่วนสองลบเซตาสามพายส่วนสองลบเซตาเป็น quadrant ที่สามเครื่องหมายเป็นลบลบนะไซน์คู่กับ cos ไซน์ใน quadrant ที่สามเป็นลบก็ได้ลบ cos นะคะ cot คู่กับ tan tan ใน quadrant ที่สามเป็นบวกก็จะได้บวก tan นะคะ cos เป็นไซน์นะคะ แต่ว่า cos ใน quadrant ที่สามเป็นลบก็จะได้ลบไซน์ sec คู่กับ cosec sec เป็นลบก็จะได้ลบ cosec นะคะอ่าต่อไป tan คู่กับ cot tan ใน quadrant ที่สามเป็นบวกก็จะได้เป็นบวก cot เซตา cosec คู่กับ sec เซตานะคะ cosec หนึ่งส่วนไซน์เป็นลบแน่นอนก็ได้ลบ sec นะคะ นี่ก็จะเป็นเมื่อเทียบกับแกนอะไรคะ เมื่อเทียบกับแกนตั้งก็คือพวกพายส่วนสอง สามพายส่วนสองนั่นเองนะคะอ่ะทีนี้เราย้อนกลับไปดูโจทย์นะ อ่ะครูเน้นย้ำกับนักเรียนว่าถ้าเป็นโจทย์ประเภทนี้เขาให้หาค่าเฉยๆอะนักเรียนไม่ต้องไปเทียบกับแกนตั้งหรอกค่ะ ถ้าเขาให้หาค่าเฉยๆนักเรียนเทียบกับแกนนอนคือแกน x ปกติง่ายสุดนะ แต่โจทย์ข้อนี้เขาบังคับให้หนูไปเทียบกับแกนตั้ง ก็ทำได้เช่นเดียวกันและทำได้ค่าเหมือนเดิมด้วย อย่างเช่นข้อที่หนึ่ง cos หนึ่งร้อยสามสิบห้าใช่ไหมครูจะไปเทียบกับแกนนอนก็จะเป็นมันเป็นองศาครูทำเป็นองศาเนาะก็จะเป็น เก้าสิบ ใช่ไหมบวกเท่าไหร่ สี่สิบห้า องศา นั่นหมายความว่าจะได้เป็นไซน์นั่นแหละ ทีนี้ดูฟังก์ชันซ้ายใส่เครื่องหมายขวา โจทย์เนี่ยคือ cos แล้วตก quadrant ที่สอง cos ติดลบ เราก็จะไปใส่เครื่องหมายเลย เครื่องหมายลบเนาะ ก็เลยตอบอะไรคะ ลบ root สองส่วนสองแบบนี้ค่ะ โอเคไหม ต่อไป tan หนึ่งร้อยสามสิบห้าทำเหมือนเดิม ตัดรอบก่อน tan เก้าสิบบวกสี่สิบห้านะคะ tan คู่กับ cot cot สี่สิบห้าเนาะ tan ใน quadrant ที่ อันนี้ quadrant ที่สองใช่ไหมคะ quadrant ที่สอง tan เป็นติดลบ นี่ก็จะได้ลบ cot ซึ่งเท่ากับเท่าไหร่ เราเคยคำนวณแล้ว ลบหนึ่งนะคะ ต่อไป cos สองร้อยสิบ เขาให้เราบังคับให้เราเทียบกับแกนตั้งเนาะ ก็จะได้เป็น cos เท่าไหร่คะ สองร้อยเจ็ดสิบ ลบหกสิบเนาะ ก็คือไซน์นั่นแหละ ไซน์ของ หกสิบ มาไปดูเครื่องหมายบ้าง อันนี้เป็น quadrant ที่สามค่า cos ติดลบ ดังนั้นเราก็จะใส่เครื่องหมายเป็นติดลบ ลบไซน์หกสิบ ซึ่งก็คือลบ root สามส่วนสองนั่นเอง ถูกไหมคะ ต่อไป tan สองร้อยสิบ ทำเหมือนเดิม tan สองร้อยเจ็ดสิบ ลบหกสิบ tan ก็ไปคู่กับ cot ของใคร cot ของหกสิบ tan ใน quadrant ที่สามเป็นบวก เห็นไหมคะ เครื่องหมายตรงนี้ก็จะเป็นบวกด้วยนะ cot หกสิบ เท่าไหร่คะ cot cos ส่วนไซน์ หนึ่งส่วน root สาม หรือ root สามส่วนสาม ใช่ไหมคะ ต่อไป tan สามร้อย สามร้อยก็เป็นสองร้อยเจ็ดสิบ แล้วก็บวกกับเท่าไหร่ สามสิบ นี่ quadrant ที่เท่าไหร่คะ quadrant ที่สี่เนาะ quadrant ที่สี่นะคะ ค่า tan ติดลบ ดังนั้นอันนี้ก็จะเท่ากับลบของ cot สามสิบ ลบ cot สามสิบ เท่าไหร่เรียนต้องแม่นแล้วนะ root สามนั่นเอง ย้ำอีกครั้งนะนักเรียน โจทย์แบบนี้เราไม่ต้อง ถ้าเขาให้หาค่าเฉยๆ เราไม่ต้องไปเทียบกับแกนตั้งพวก เก้าสิบ สองร้อยเจ็ดสิบ ให้ยุ่งยากหรอกนะคะ เราคิดแบบเดิมง่ายกว่า เพราะว่าค่ายังไงก็จะเท่าเดิมเนาะ เรียนลองไปเทียบดูนะ ค่าเท่าเดิมแน่นอนนะคะ อ่ะ ทีนี้แล้วโจทย์แบบไหนคะครู หนูควรใช้วิธีการตัดรอบเมื่อเทียบกับแกนตั้ง โจทย์แบบหน้านี้ค่ะ อ่าเห็นไหม โจทย์แบบนี้คือเขาจงใจแยกมาให้นักเรียน บางคนเนี่ยนะคะอาจจะไม่ทำแบบนี้ก็คือทำส่วนให้เท่ากันใช่ไหมคะ แล้วก็รวมแล้วค่อยไปหา อันนั้นก็จะยุ่งยากมากกว่า ถ้าเรามีความรู้เรื่องนี้เราจะทราบว่านี่คือการแยกเทียบกับแกนตั้งคือพายส่วนสองบวกพายส่วนหก อันนี้ก็คือ quadrant ที่เท่าไหร่ พายส่วนสองแล้วบวกพายส่วนหก นี่ก็จะเป็น quadrant ที่สองใช่ไหมคะ พอ quadrant ที่สองปุ๊บ เราจะได้อะไร quadrant ที่สองนะคะ ค่าของ cos เขาจะติดลบ ค่าของไซน์เขาจะเป็นบวกใช่ไหม แล้วโจทย์บอกว่าเป็นไซน์ ถ้าไซน์ก็จะต้องมีค่าเท่ากับอะไรแน่นอน มีค่าเท่ากับ cos แน่นอน พายส่วนหก ดูฟังก์ชันซ้ายใส่เครื่องหมายขวา ไซน์ใน quadrant ที่สองเป็นบวก ดังนั้นเขาจะคู่กับค่า เขาจะเท่ากับ cos ที่เป็นบวก โจทย์ก็จะตอบเท่าไหร่คะเนี่ย cos พายส่วนหก ตอบเท่าไหร่คะ ตอบเป็น รูทสามส่วนสองใช่ไหมคะ อ่า ดูใหม่นะ ได้เป็นค่าไซน์ใช่ไหม ดูฟังก์ชันซ้ายใส่เครื่องหมายขวา ไซน์อันนี้เป็นบวกเนาะ ก็จะได้เป็นบวกใช่ไหมคะ เท่ากับค่าของ cos พายส่วนหก คือรูทสามส่วนสอง เพราะเป็นการเทียบกับแกน y นั่นเองนะ อ่า ข้อต่อไปเป็น cot นะคะ อ่า ดูซิ cot ก็จะต้องคู่กับ แน่นอนได้ tan ก่อน tan ของอะไร พายส่วนสามก่อน ทีนี้เราไปดูเครื่องหมายกันนะคะ เราไปดูเครื่องหมายกัน อันนี้ quadrant ที่เท่าไหร่คะ สามพายส่วนสอง อยู่ข้างล่างแล้วลบออก quadrant ที่สาม ก็เป็นลบกับลบนะ ทีนี้ไปดูเครื่องดูฟังก์ชันซ้ายคือ cot cot ใน quadrant ที่สามเนี่ยเป็นบวก ก็จะตรงนี้ก็จะเป็นบวกนะคะ ก็จะมีค่าเป็นเท่ากับ tan พายส่วนสามนั่นแหละ ซึ่ง tan พายส่วนสาม tan หกสิบ มีค่าเป็น รูทสามนั่นเองนะคะ อ่า ข้อที่สาม ข้อที่สามเป็นไซน์ห้าพายส่วนสอง quadrant ที่เท่าไหร่ ห้าพายส่วนสอง quadrant อันนี้ อ่า หนึ่งพายสอง สอง สามพายสอง สี่พายสอง ห้าพายส่วนสอง อยู่ข้างบน ลบเซตา แปลว่าตก quadrant ที่หนึ่งใช่ไหมคะ quadrant ที่หนึ่งก็จะเป็นบวกกับบวก ดังนั้น ค่าของข้อนี้ก็จะเท่ากับ cos ของพายส่วนหก cos พายส่วนหกมีค่าเป็น รูทสามส่วนสองนั่นเองนะคะ ต่อไป cot cot เจ็ดพายส่วนสามบวกเจ็ดพายส่วนสองบวกพายส่วนสาม เจ็ดพายส่วนสองอยู่ตรงไหนคะนักเรียน หนึ่งพายส่วนสอง สองพายส่วนสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อยู่ข้างล่างเนาะ แล้วบวกไปอีกหนึ่ง อยู่ quadrant ที่สี่ quadrant ที่สี่เป็นอะไรคะ บวกกับลบ ถ้าบวกกับลบนะคะ cot คู่กับ tan แน่นอน ได้เท่ากับ tan พายส่วนสามแน่นอน ไปพิจารณาเครื่องหมาย cot ใน quadrant ที่สี่เป็นลบนะคะ ดังนั้นก็จะมีค่าเท่ากับลบ tan พายส่วนสาม ซึ่งคือลบ root สามนั่นเองค่ะ ค่ะ สำหรับ Ep สาม นี่ก็คือจบลงเพียงเท่านี้นะคะ นักเรียนก็ไปทบทวนแล้วก็ทำแบบฝึกหัดนะคะ มีปัญหาสงสัยยังไงก็คอมเมนต์ถามครูมาได้นะคะ สวัสดีค่ะ